มาแล้วรีบเลย ต้องมาหาลูกๆก่อน ลูกๆในแปลงเป็นยังไงบ้าง วันนี้วันที่ 11 นะคะ พฤษภาคม น้องๆที่อยู่ในแปลงวันก่อน ก่อนจะเดินทางวันที่2 ก็ เป็นห่วงแอบเป็นห่วงน้องๆอยู่ เพราะว่าเพิ่งย้ายน้องจากกระถางเล็กกระถางน้อยมาลงดิน ปรากฏว่าน้องโอเค ต้นเด็กๆก็โอเคนะคะ ยังอยู่ดี ใบสวยของมาดามเป็นยังไง อ้าว <laughs> น้องนี้ใบเฉาไปซะแล้ว ใบเฉาไปซะแล้ว น้องออกดอกนะคะ สวยค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอน้องงอกใหม่ พวกนี้ล่ะ กลุ่ม อ้าว ใบไหม้นี่แสดงว่า แดดส่องตรงๆ แดดส่องตรงๆ อ๋อ นี่ติดสนิม ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวแม่ต้องมาจัดการหนูแล้ว มีที่ล้มไปก็คือใบ สวยๆตรงนี้ นะ แล้วตรงนี้ เดี๋ยวต้องรื้อรากนิดนึง ข้างบ้านเราเป็นไงบ้าง อ้าว ได้มาอย่างสวยอีกแล้ว กระดูกขาว นะคะ ก้านกระดูกสาขาละเอียด สวยค่ะ สวย ว้าว สีชมพูออกมารอต้อนรับแม่อีกหนึ่ง กระถางเล็กๆ ก็มีใบออกมาไม่ค่อยสมบูรณ์ ด่างไหมเนี่ย ไม่น่าจะไม่ใช่ด่างเนาะ อ้าย ตัวนี้ก็สวย สีชมพูใบใหญ่ก็ยังโอเค ใบน้องออกหรือยังไม่ออก แต่ว่าจะเป็นช่อดอกแทน ก็ต้องชะลอการงอกใบใหม่ นี่ก็ชมพู นะ บอนเขียวสตูล ลายขนนก <laughs> ไอ้เจ้านี่ออกมายังไงเนี่ย ดูท่าจะไม่สมบูรณ์ ดูใบด่างๆนิดนึง น่าจะไม่สมบูรณ์รอลุ้นกันนะ จ้า คิดถึงนะคะ แม่กลับมาแล้วจ้ะ แม่กลับมาแล้วจ้ะ ใบไหม้ไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ น้องกำลังออก แทงช่อดอกอยู่ ตรงโรงรถนะคะ น้องบอนเขียวใบใหญ่ไปซะแล้ว อ้าว อันนี้ลายหินขัดนะคะ นิดหน่อย ใบใหญ่ ปรึดปรึดปรึด จ้ะ เอ้ย อย่าเพิ่งมีอันเป็นไปก่อนลูก ไหนบอนเขียวล่ะคะ ไม่อยู่10 วันเป็นไง ยังอยู่ดีทุกกระถางหลังบ้านล่ะ หลังบ้านเป็นไงบ้างลูก โอเค อ้าว อ้าว เจ้าใจละลายของมาดามวันก่อนนะ อ้าว ซื้อมาได้1 วันก็เอาวางไว้ใต้ต้นมะม่วงนะคะ แล้วก็มีอันเป็นไป โดนแดดนิดเดียวไปเลย เอาละ ไอ้ตรงน้องใหม่ออกมาแล้วนะ น้องใหม่ออกมาแล้ว เดี๋ยวมารอลุ้นว่าตอนใบแก่ๆ ตอนใบแก่ๆน้องจะเป็นยังไงนะ ว่าจะเหมือนพี่ไหมนะ จะสวยเหมือนพี่ไหมนะ โอเค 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 เด็กๆยังอยู่ อ้าว ใบนี้กลับมาแข็งแรงแล้วเรียบร้อย แก้มป่องหน้าเข้มหน่อยก็โอเค พวกบอนชมพู บอนเขียว สีชมพู สิ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ค่อยๆนะลูก อ้าว อันนี้ไปซะแล้ว นี่ก็ใบสนิมขึ้นแล้ว ขอบใบไหม้ เนี่ยค่ะ มาดามนี่ไม่อยากจะไปไหนเพราะอะไรล่ะ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าเป็นห่วงเขา เป็นห่วงลูกๆ เป็นห่วงลูกๆ ลูกๆไม่ค่อยแข็งแรงเลยช่วงนี้ แม่ไม่ค่อย ได้ดูแลเท่าไหร่ นี่ใบแปลกๆใช่ไหมล่ะ อย่างนี้สวยนะ อ้าว อันนี้อะไรอีกอ่ะ ล้มค่ะ ล้มค่ะ เอาละ มาดามต้องเอาหัวออกแล้ว หัวเน่านะคะเพื่อนๆ หัวเน่าอันนี้ต้องปรับปรุงเลย ต้องรีบเลยค่ะ ต้องตัดไม่งั้นจะไปหมด <laughs> นี่ล่ะ อ้าว อันนี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ล้มค่ะ เอาอีก ล้มไปหลายต้นเลย <laughs> ยังสวยเหมือนเดิม อย่าล้มนะคะ ถ้าลายหินขัดเขาจะทนค่ะเพื่อนๆค่ะ เขาจะอดทน โอเคเลยนะ